นี่มึงกินอีหลีก็แซ่บ <laughs> จบ
กินกับอัน
ผู้นั้นก็เนาะ
กะปูนา ตำมะขามใส่กะปู มันแซ่บได้ เมนูโปรด
บ่มาตองยามนี้นะนิ่ม
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้กะ อันตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ไปกินแล้วนะ มื้อนี้อยู่เฮือนคือเก่า พอดีสาวตีเพิ่นมาทุกคนนี่ สาวตีมา
สบายดีทุกคน
<laughs> มื้อนี้มาอันตำมะฮุ่งกินได้ทุกคน
แม่น ตำมะฮุ่ง
เอามะม่วงมาเซยนะ
ซื้อมา
ซื้อวะ
เออ ชิมก่อน
นะคะ
รู้จักว่ามันหวานซำเลย
มันเป็นมะม่วงส้ม เออ มันเปิ้นอยู่ติเอ้ย สาวหาพร้อมได้ทุกคน แต่ว่าสาวหาเพิ่นอยู่ตารางพุ้น ยังบ่ทันได้กล้าสู้กล้อง นั่นละติ
ม่วงส้ม
มะม่วงส้ม
ตำกินแซ่บมึงเนี่ย มันส้มเลย นี่คนมันส้ม มันบ่หวาน มันเป็นมะม่วงแบบ
มื้อนี้เฮ็ดเมนูเพื่อกินเที่ยงเฮา
มื้อละ มื้อนี้นะ ตำบักหุ่งใส่กับทอดกะปู
ตำบักหุ่งทอดกะปู เฮากินข้าวกินน้ำยาแล้วก็พาเดี๋ยวลงไปหมางโหเด้ทุกคน โหอยู่ตารางนี่ละ อัน เพราะว่ามันอยู่ฮอดยามหน้าแล้ว โหโซนเฮาทุกคนเอ้ย
มาฮอดเฮือนเลย เดี๋ยวปอกมะฮุ่งก่อน
มื้อนี้อันกินกับตำอันนั้น กินกับอันนั้นได้ทุกคน
กินกับตำบักหุ่ง ตำไม่ใช่
บ่ มะฮุ่งกินกับตำอันแหนะ
กินกับอัน
ผู้นั้นก็เนาะ
กะปูนา
มันหล่นเสื้ออันคือว่านี่นะ เศษกระจก
ทอดกะปูนา เมื่อคืนนี้พอเดี๋ยวไปจับ
เอาได้อึ่งแซ่บๆ ตัวได้กะปูนาหมดหลาย
บ่ค่ะ ลื่นลิมีแนวใดเลย
บ่ แบบหนึ่งมากะ มันบ่ได้มีเสียงฮ้องเลยเด้ เฮาไปเมื่อคืนนี้นะ เสียงฮ้องก็บ่มีเลย โอ้ย
ว่าจะเข้าไปเสื้อเขาได้อึ่งสุด
ๆ เขาไปโคก
มีแม่นโคก มีแม่นโคก แถวอันห้วยลาดพุ้น
บ่มีหินเนาะ
เอ้ย ห้วยหินลาดมึง
เอ้า อยู่เตอพุ้นเด้ อยู่โคพุ้นเด้ โคทางไปเมืองอันเด้
บ้านกูหินพุ้นบ่
ก็เออ ทางไปบ้านกูหินพุ้นเด้ แถวพุ้นแล้ว
แม่นจะบ่ คือว่านะ
หลุดมือจ้ะ
อันนี้บ่ ในบ้านเฮานี่แหละ
เขาได้หลายแถวนั้นน่ะ ห้วยหินลาด
เอาอันจานใส่ก็ได้บ่หลายๆ นึง เขาได้แซ่บๆ อยู่เป็นเฮา ได้แต่เค็มหน้ากับปูนา มีแต่หน้าทั้งหมด
เออ เห็นแล้ววะ เขียดขาข้ามก็ได้
นี่ทุกคน เฮ็ดคนละเมนูนะ ข้อยนะ อันเฮ็ดทอดกะปูทุกคนเอ้ย ทอดกะปู อันพาเดี๋ยวไปการเมื่อคืนนี้
ดังไฟ ดังไฟก่อนอันดับแรก
ดังไฟก่อน
แม่งพอดีวีวี
เฮาอยู่คืออันนั้นเนี่ยเด้ อยู่คือแรงฝ่ายแล้วมันมักอยู่ตามพื้น
สตีเพิ่นมาล้างมะฮุ่ง แล้วเพิ่นเอามาแซ่บ
นี่ทุกคน หมากหุ่งนานี่นะ หมากหุ่งนา อยู่ใน หมากหุ่งนานี่หากินยากบ่ล่ะ แต่แบบว่า มันปลูกง่ายหรือมันปลูกยาก ปลูกง่ายบ่
ไม่ได้ง่ายปะเลย
ปลูกยาก
ตายแล้ว
อ๋อ ปลูกยาก หมากหุ่ง หมากหุ่ง
แบบมันตายแล้ว มันตายละ โห กูเอาอันเบมันมาปักซะอีก มันก็เลยเป็นมะฮุ่งนี่
เออ ว่าหมากหุ่งนี่ปลูกยากเนาะ แสดงว่า หากินก็ยาก ปลูกก็ยาก คันขายนี่ก็แพง เพราะเป็นหมากหุ่งแบบนาเด้ หมากนี่นะ เชื่อบ่ คันเฮาปอกมานี่ เต็มนี่เลยเด้
สองเธอกิน
เต็มกระโตกนี่แม่ แต่ตะกี้นี่กินเหมือนผมเป็นคนมักกินแต่หมากหุ่ง
คือจะกินต้มอึ่งเด้ เสิร์ฟใบมะขามอ่อนสดน้ำ บีกินไข่มัน
เคยบัดกินอะลีแล้วก็มันมีปลาเลือดอะ
นี่มึงกินอีหลีก็แซ่บ <laughs> จบ
คนกินบัดกิน คือเยอะอยู่ คือเยอะอยู่แล้วก็แต่บัดกินอะลีนะ บีเหิง บีเหิงซ้ำอันแบบเฮากินอยู่เลยๆ นะ
รู้สึกว่าแม่งนะตอมแห้งอีหลีจังเลย
อยู่ในเฮือนให้กระเต็กได้ มันหลาย เฮาอยู่คือแรงควายนี่ มีคู่เฮือนแถวนี้นะ
เฮือนเจ้ามีคือเฮือนข้อยเนาะ ดังไฟติดไว้อยู่พี่บัด ส่วนเฮือนฉันนี่เป็นชั่วโมงเลยนะ ใช่
คนดังไฟเป็น
มีที่อะไร เป็นเฮือนเตา
ทุกคน เนี่ย เมื่อคืนนี้เฮาไปนะ มีหลาย
กระปู
เฮ้ย เขตพอบอนะ
เขตขาสั้น เลอะลงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เขตขาค่ำนี่ อันนั้นปิ้งได้บ่
ได้แซ่บ
บ่ เอากะปิ้ง ปิ้งเขียดพร้อมเนาะ เขียดที่นา
สองคนเพิ่นเห็นกะปูนา จะเห็นเขียดนา อ้าย พอเห็นบ่ได้กะปู
เฮาหู
มันเฮาหูกะปูนะ มีแต่ส่วนหลายก็มีแต่กะปูน้อยๆ
เอา คิดเอา เออ กะปูน้อยนะพอดีกิน
เอาดีละ เพราะว่าอยู่
ทอดนะดิ
มีเฮอสติเอากะปูใหญ่แต่เราก็เอา
มันเป็น
ก็เว้า
งาม
ล้าง ล้าง ล้างก่อนทอด
เนาะ โอ้ หลายๆ เติบเนาะ เอ็ดแฮงๆ ซะนี่ ก็แรกแฮงๆ เออ <laughs> แฮงโพด
โอ้ ล้างตัวนี้นะคะ
ถอดหมดโตนั่นก็ได้ซะนี่
ถอดหมดโตบ่ ให้มันมีสุก
สุก
บ่ เอากระดองออกมันจั่งแซ่บ
เออ เอาออกเท่านั้นก็ได้
อันนี้ด้วยจ้ะ
อันนั้นเลย
เอาออกไอ้เผลอ เน่ สอดซึมเดียวหั่นล่ะแซ่บได้
สหาว่าแบบค่อยมีแต่เอาออกอันนี้เนาะ กระจับเบิ่งแต่ซื้อ นี่เอาออก
สุดยอด
เออ มันคือเป็นไข่เนาะ น้อยๆ นี่แบบ
เป็นแล้ว
ยามมันอันนี้นะ
ไม่ได้กินทอดกะปูแต่หึงละ
โอ้ยเนาะ
แต่ยะ ยะเท่าใดใด
พอก่อน จักหากนะกะปู
ไข่มันเนาะ คันเฮามีล้างดีๆ นี่ฮัดเท่าใด
มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ ลมพัด
แม่น บรรยากาศดีมื้อนี้ แบบว่าบ่ฮ้อนนะ มันครึ้มๆ ฝน
ดอกมะขามนี่ก็คือดกมากเลยข้างหลังนะ
ยามมะขามนี่ก็ตำมะขาม ตำมะขามใส่กะปู
มันแซ่บได้ เมนูโปรด
บ่ มาตองยามนี้นะนิ่ม
บ่
มาตองใส่กะปูแฮงแซ่บกว่ามะขาม
แล้วก็เสิร์ฟผักสะแงะนะ
ว่าแล้วก็เยอะโลด
สุกแล้วบ่
มาอยู่สวรรค์นะ
สุกแล้ว อันกกอีตานั่นเด้นิ่ม ทางไปหน้านะยามนี้นะสุกแล้วกกนั้น
อยู่สวรรค์ขายแพงไหน ครกหนึ่ง 40 45
แพงล่ะ แซ่บเด้
ตกใจ แต่แซ่บ บ่แบบ บางทีนะเขาขายแพง กินอยู่นี่นะ ไคแน่
เออ
เอาเยอะนะเลย
อุ้ย ไข่
เฮ้ย ยังเป็นตาแซ่บอยู่ไข่นะนิ่มแน่
ไข่
เฮ้ย
ไข่อยู่กระดองมัน
แกะเอาเลย เออ แกะได้แล้วนะ อ้อ
อุ้ย อันนี้โดนแล้ว มัน อย่าเลยเพื่อนเรา
เอาซื่อๆ แล้วแหละติ เสียดายมัน
ไข่เต็มท้องเลยไหม
โอ้
ปิดไว้ ล้างก่อน
ອັນຫາ ເອົາເສື້ອພີເລີນແດ່ຫານັ້ນນະ.
ໃສ່ກະທຽມ ແບບໂຄ່ໃຫ້ມັນຫອມໆ ແລ້ວກະເອົາກະປູລົງ.
<laughs> ສາວຫາມື້ນີ້ມີເຊັກຊີເດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້
ແມ່ລູກອ່ອນ
ແມ່ລູກອ່ອນບໍ່?
ອືຫື ມາ ສາວຫາເປັນຄົນທອດນະທຸກຄົນ. ເອົາໂຄ່ກະປູຢູ່ສຸກແລ້ວຈະແບບແຂງໜ້ອຍ.
ຜົງ
ຜົງ
ອັນນີ້ໄດ້ຜົງຊູລົດ ອັນເຮົາຜູ້ຢູ່ເຮືອນໄດ້. <laughs> ທີ່ຈິງມັນມີເປັນຖົງຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ.
ຕໍ່ໄປຕໍ່
ຫອມອີ່ຫຼີເນາະ.
ອືຫື ແລ້ວນີ້ເຮົາໂຄ່ກະທຽມຕໍ່ມັນຊິຫອມ.
ຫອມອີ່ຫຼີເນາະ. ສຸກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຫາຕັກເອົາແລ້ວເນາະ.
ອືຫື.
ເອົານີ້ຂຶ້ນມານີ້ ເອົານີ້ຂຶ້ນມາ ຕັກນີ້ຂຶ້ນມາກ່ອນ. ແຊບໆ ອີ່ຫຼີນະເນາະ.
ມັນເລີງທ້ອງ
ຍຸງຫຼາຍ. ມື້ນັ້ນ
ໄດ້ຫຼາຍໆ ຄືແນ່ເນາະ.
ຍຸງກະແຫນຢູ່ຄານີ້ກະໄດ້. ບ້າ
ສຸກແລ້ວ
ທຸກຄົນ.
ກະທຽມດິ
ມາ
ຕີກະທຽມ ກະທຽມບໍ່?
ອັນນີ້ ອັນນີ້ ໄປຫາໄດ້ຕຳທຸກຄົນ. ສາວຫາເປັນແມ່ຄົວ.
ໃຫ້ສາວຫາເພິ່ນເປັນຄົນຕຳນະທຸກຄົນ ເພາະເພິ່ນຕຳແຊບເດ້ຈ້ະ.
ໂຊມມາກເລີຍ ຂ້ອຍໂຊມແຮງບໍ່?
ກໍທຳມະດາ.
ງາມ ງາມ.
ຂະໜາດໜ້າສົດຍັງງາມສ່ຳນີ້ ຄັນແຕ່ງໜ້າຈັກສ່ຳເລີຍເນາະຕິ.
ໂອ້ຍ ຍ້ອງຫຼາຍໄດ້ ຍ້ອງຫຼາຍໄດ້
ຍ້ອງ
ຄົນເບິ່ງນັ້ນ ໂອ້
ບໍ່ຫາ ຍ້ອງເພື່ອເຈົ້າຕຳໝາກຫຸ່ງແຊບໆ ຈະກິນເຂົ້າແຫ້ງ.
ຄວາມຈິງແລ້ວຄືໄມ່ໄດ້ຍ້ອງດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈໃຊ່ໄໝ?
ຈິງໃຈ ກໍງາມ ງາມແບບທຳມະຊາດ.
ເອົາເຜັດຫຼືເອົາບໍ່ເຜັດ?
ເອົາເຜັດ ເຜັດເຮີ້ຍ ແຊບໆເຮີ້ຍ ເອີ ສ່ຳນັ້ນແລ້ວ.
ເອົາທຳມະດາແຊບ
ໆ. ອັນນີ້ມັນທຳມະດາ ແຕ່ນີ້ນະເຜັດ
ໆ ລວມເຮົາດຽວ.
ເອົ້າ ສີສັນເຮືອນເຂົາລົງໄປງານດອງ.
ມີມະນາວທຸກຄົນ.
ມືເຊຟເຮົາກໍເປັນຕາກິນຂະໜາດ. ຢ່າບີບໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ບີບໃສ່ອັນນັ້ນກໍຕ້ອງຫາມັນຂົມເດ້.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ມັນຊິໝົດບໍ່ສຸ?
ໝົດ ໝົດ.
ຫາເຊຟລະເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ບີບເຄິ່ງທ້ອງເຮົາຊ້ຳເນາະ. ໄດ້ສີຕາມທີ່ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເລີຍ ສີສັນມັນ. ຫາອົບຜິວໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້ ແບບອັນຫ້າງໂຜມາແລ້ວກະເຍອະ ເຮັດດີໆເລີຍທຸກຄົນພຸ້ນເນາະ.
ເຍອະງາມບໍ່?
ເຍອະງາມແລ້ວບັດນີ້.
ແຕ່ເກົ່າຢູ່ຂີ້ຫຼາຍ ເອົາຢູ່ນຳພັດບໍ່ມີເວລາ ມີແຕ່ໄປເຮັດວຽກເຮັດວຽກ. ເຮັດໂຫຕະກ້າຫາກະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕັກອອກທີນີ້ບໍ່ໄດ້ ເປັນຫຍັງວະ ມັນຮ້ອນແຮງ.
ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ທີເດັດຂອງເຮົາ. ໂຮຍເລີຍບໍ່?
ບໍ່ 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 ປະຫັ້ນລະ.
ປະນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່
ປະນີ້ເນາະ.
ເຂົ້າເດ້ ເອົາມາເຂົ້າ.
ນີ້ທຸກຄົນ ກະຖິນເຮົາ ເອີຍ ຊະອົມ ກະຖິນລົງມາ ຊະອົມທີ່ເລື່ອງຄະ ພາສາໄທເອີ້ນຊະອົມ ຄົນງາມ.
ມາ ມາ ມາທຸກຄົນ ນີ້ ອັນນີ້ກ່ອນເລີຍໄດ໋ ນີ້
ຄືຂະໜົມນີ້ແຫຼະ.
ເອົາເລີຍ
ຄື
ມາ ມາທຸກຄົນ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ກິນແລ້ວນີ້ ມາທຸກຄົນ ມາຊີມມາເບິ່ງ. ນີ້ ປູນາ ແຊບເລີຍທຸກຄົນ. ແຊບເລີຍທຸກຄົນ ເມນູງ່າຍໆ ແຕ່ແຊບ.
ສີເຜັດໆ ແຕ່ມັກນີ້ ກິນແລ້ວ ທຳໄດ້ຫາ
ກິນເຂົ້າຮອບບ່າຍ.
ແຊບ ມັນຊຽງ ອໍ ຄັບ.
ດຽວໄປເກັບມະມ່ວງສຸກມາເຮັດອັນ
ມາເດີທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິໄປອັນ
ມາເດີ
ກົ້ນຮົ້ວ ເອົາເສົາຮົ້ວ.
ກົ້ນເຂົາກົ້ນບໍ່? ເຂົາກົ້ນ
ກະດາ
ຍາມໄຮ່ຍາມນາແລ້ວກໍກົ້ນເອົາ. ພໍແລ້ວກັນ.
ໂອ້ຍ ກົດປິດໄດ້ໃດວະ?
ຄົນ ອີເບະກໍມາແຕ່ປ່ານະ ໄດ້ພີເລີຍເບະມາແຕ່ປ່ານະ.
ນີ້ດອກຈະໂກບ
ໄດ້ດອກຈະໂກບ ບໍ່ຄ່ອຍໄປຂາຍ ຊິເລີ. ນີ້ທຸກຄົນ ສານນີ້ມາ ອັນນັ້ນຫາມາກິນບໍ່ເບະ? ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ສານ ໄດ້ສານຫຼາຍເຕີບ ເພິ່ນໄປສີສານນຳນະທຸກຄົນນະນີ້. ສານແລ້ວກໍດອກຈະໂກບທຸກຄົນ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຖົງເອົາຄ່ອຍໄປຂາຍຢູ່ນະນີ້ ເຮັດຖົງເອົາໄປຂາຍດອກຈະໂກບ. ຂາຍຖົງເທົ່າໃດເບະ? ຖົງ 10 ບໍ່? ຝົນກໍຕົກຢູ່ທຸກຄົນ ແລ້ວເຮົາໄປຂາຍທາງແນວເລີຍດອກ. ຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ກະຄືເລີຍ ຜັກຕະເປະ ຜັກບອນໜາມ ເພິ່ນກະຫາມາ ກຳລັງເຮັດຖົງຢູ່ນີ້ ດອກຈະໂກບ ຂາຍໃຫ້ເບະ ເຮັດປະມານຈັກຖົງເບະ? ບໍ່ ຂາຍຖົງ 10,000 ທຸກຄົນເອີຍ. ພາດຽວອັນມານະທຸກຄົນເອີຍ ມາມ້າງໄມ້ລະໂຄນະນີ້ ໄມ້ລະໂຄໂຊນເຮົາລະທຸກຄົນ. ເຮັດງານໄດ້ ເຮັດວຽກໄດ້ເຮົາໄດ້. ໂອ້ ເຂົາເຕະບານ ກັກສອງເອີຍ ເຮັດດີໆ ມັນຫັກ. ປຸ ມາພິນຮອດພຸ້ນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວກໍມາຖອນອີກເດ້ທຸກຄົນ ໄມ້ອັນນີ້ກະເຮົາເອົາໄປເຮັດໄມ້ຕະກ້າຕໍ່ ໂຫຕະກ້າ ນີ້ ເຮັດໄມ້ຕະກ້າຕໍ່. ຖືວ່າມີສິ້ນເປືອງໄປອີກນະ ແຕ່ລະປີນະ ເຮົາໄດ້ຊື້ຕະຫຼອດ ໄມ້ກໍອຶດແລ້ວດຽວນີ້. ຈ້າງໄປຕັດກໍໝົດແລ້ວ. ອັນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະປູ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູອັນນີ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າຄືບໍ່ ປູໄປໄວ້ ຍາມຢູ່ໃສເຮົາກໍອອກມາໃຊ້ ຟ້າດັງກໍພໍ.
ป่ายางดำทุกคน ຝົນຕົກ ສະຢ້ານໄດ້ໄປການຢູ່ມື້ແລງ.
ໄປນຳເດີ
ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນມີແຮງ.
ໄປນຳເດີ.
ຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ສົງການເປັນຕາໄປນຳຢູ່ບໍ່?
ໄປ.
ສົ່ງໄດ້ໄປມື້ໜຶ່ງເດ້. ຍາມຫອຍອອກ ເພິ່ນຍັງພາໄປການຫອຍ. ອັນນີ້ຍັງໃໝ່ຢູ່ ຢ້ານຂີ້ເຂັບງອດ. ໄປຫາໂຈມແລ້ວເຮົາໄປໃນພຸ້ນເດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກະ ແລ້ວເຮົາກະໂຈມໄປໄວ້ຢູ່ນອກພຸ້ນລະ ແລ້ວກະເອົາລົດໄຖ ຖອຍລົດໄຖເຮົາມາທຸກຄົນເອີຍ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ໄມ້ທີ່ເຮົາເກັບມາ ໂອ້ ຍັງອີຫຼາຍຢູ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ນະຮະ ເປັນເລີ່ມເອີຍແລ້ວບໍ່ສອງສາວນີ້ນະ?
ທຳມະດາ.
ເປັນມາດູ ສາວຫາ.
ທຳມະດາ.
ທຳມະດາບໍ່? ແມ່ນ. ສາວຫາ ໂຫວດມາແດ່ ສາວຕີກັບສາວຫາເພີງາມທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ເລັວ ເວົ້າແນວນີ້ບໍ່?
ເພີງາມສອງຄົນນີ້ນະ.
ມາ ມາ.
ງາມຄືສະຫຼາມ.
ງາມຄືສະຫຼາມ.
ງາມ ງາມຄືຂີ້ຕະໄຄນ້ຳ.
ໂອ້ຍ ມີສອງຄົນນີ້ມີສີມີສັນ.
ແອມບໍ່ເປັນນະລາ ໄມ່ຍຸຕິທຳກັບເອີຍເລີຍ. ໄມ່ຍຸຕິທຳເລີຍ. ຈິງອະເອີຍ.
ທຸກຄົນ ຂ້ອຍກໍຂໍໂຕໄປເຮັດວຽກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ລະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ ສະບາຍດີ.
ເອີຍ ງາມເນາະ ແອມເນາະ.
ເພີງາມແອມ. ເອີຍ ຫາບໍ່ລຸຍຕິ.
ມີນິມ.
ຄັນຂ້ອຍຢາກເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍໄປຂາຍດອກຈະໂກະ ກໍຖ້າຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ຫາເລາະຂາຍ ຝົນກຳລັງຕົກຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງວ່າມັນລະຂາຍໝົດຫຼືບໍ່ນະ. ຖ້າໄປເບິ່ງ EP ໜ້າທຸກຄົນ.